ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มา เดินเล่นในป่านะครับ ก็มา เดินเล่นไปเรื่อยนะครับชมนั่นชมนี่นะครับ หาดูอะไร แปลกๆนะครับ พอดีบังเอิญผมไปเจอ ต้นเข็มป่านะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ อันนี้เป็นต้นเข็มที่มันงอกขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับต้นเข็มครับ อันนี้ต้นเข็มป่านะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ อันนี้มันงอกขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่ได้มีใครปลูกนะครับต้นมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บางต้นก็สูงเลยหัวเลยนะครับอันนี้ก็ต้น ประมาณกลางหน้าแข้งนะครับนี่ครับ ก็สวยอยู่นะครับนี่ครับถ่ายใกล้ๆครับ นี่มีมดเกาะอยู่ด้วยครับ อันนี้ดอกมันที่ยังอ่อนนะครับ ของที่ยังอ่อนนะครับ ยังไม่ได้บาน ครับ นี่ครับ ตรงนู้นก็ยังมีอีกนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ แต่นี่มันก็เริ่มโรยแล้วนะครับ นี่ครับ สีมันก็จะไม่เหมือนกันหมดนะครับอาจจะมี สีอ่อนสีเข้มนะครับนี่ครับ มานี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มโรยแล้วนะครับ อันนี้ก็อ๋ออันนี้สีขาวก็มีนะครับ นี่ครับสีขาวใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าใช่ต้นเข็มหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ ไม่รู้ว่า ดอกอะไรแต่มันก็สวยดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็อยู่ในสวนยางนะครับ แต่ไม่ใช่สวนยางผมนะครับเป็นสวนยางของ คนอื่นนะครับ ปกติแล้วผมเป็นคนชอบ เดินป่านะครับรู้สึกว่ามัน ได้ดูนั่นดูนี่อะไรที่เป็นธรรมชาตินะครับในเมืองไม่ค่อยจะชอบสักเท่าไหร่นะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ นี่ เย็นนะครับแต่ตอนนี้ก็ครึ้มๆนะครับเหมือนฝนกำลังจะตก ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ เข้ามาในสวนยางแล้วรู้สึกว่ามัน เย็นดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ภาษาที่บ้านผมเขาจะเรียกว่าต้น ทำเสานะครับ เป็นต้นไม้ที่ สูงใหญ่นะครับ แล้วก็ มีราคาค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลำต้นของมันนะครับ ภาษาที่บ้านผมเขาจะเรียกว่าต้นทำเสานะครับ กล้องอาจจะมืดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ต้นมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ สูงมากเลยนะครับ มันก็จะมีดอก สีขาวๆนะครับ ดอกมันก็สวยอยู่นะครับ ย้อนแสงอาจจะมืดนะครับ เดี๋ยวพาไปดู โอ้ยน้ำ นี่ครับ เปลือกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เปลือกมันก็จะออกแบบ ขรุขระขรุขระนะครับ นี่ ต้นที่มันสูงมันก็จะสูงมากเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าภาษากลางหรือว่าแถวภาคอื่นเขาจะเรียกว่าต้นอะไรนะครับ อันนี้นะครับ ต้นมันก็สูงใหญ่เลยนะครับ สูงมากครับ อันนี้มีหนามด้วยนะครับ เขาเรียกว่าต้นอะไรไม่รู้ แต่ว่าหนามมัน คมมากเลยนะครับ ย้อนแสงน่าจะมืดนะ นี่ครับ วันนี้อากาศก็ ค่อนข้างจะครึ้มๆนะครับ ปกติ หลายวันที่ผ่านมาก็อากาศร้อนนะครับ ฝนก็ไม่ค่อยตก แต่เมื่อ สองวันก่อนมั้งฝนตกมานิดนึงก็รู้สึกว่า หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นนะครับ นี่ครับหญ้าก็เริ่มเขียว อากาศก็ ต้นดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยร้อนอบอ้าว ครับ เดินเล่นนะครับ ผมชอบนะครับ เดินป่า รู้สึกว่ามัน ได้ดูนั่นดูนี่นะครับ เดินในเมืองไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว พาไปดูอีก ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นกระเพาะนะครับ ใบของมันเอามาทำเป็นข้าวเหนียวได้นะครับ เอามาห่อข้าวเหนียวที่เป็นข้าวเหนียวสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับต้นมันก็จะเป็น น้ำๆอย่างนี้นะครับ ใบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใบมันเอาไปห่อข้าวเหนียวได้นะครับแต่เขาจะใช้ยอดอ่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับเขาจะใช้ยอดอ่อนแบบนี้นะครับยอดที่มันยังไม่บานเป็นใบนะครับ แล้วก็พาไป รีดพาไปให้มันเป็นแผ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปห่อข้าวเหนียวเวลามีงานอะไรนะครับนี่นะครับเขาจะใช้ ไอ้ที่มันยังไม่บานที่มันยังเป็นพุ่มอยู่นะครับ มีเยอะนะครับนี่เขา ทำข้าวเหนียวแถวภาคใต้ก็จะใช้ใบนี้นะครับใบกระเพาะนี่ครับพอรีดออกก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับพอรีดออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ ครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่หลายใบ ก็จริงๆแล้วก็ ธรรมชาติ มันก็มีอะไร ดีๆเยอะนะครับที่เราสามารถ นำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ นี่นะครับ ต้นมันก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวมีอะไร ที่ผมเจอหรือว่าอะไรผมก็จะถ่ายมา ให้ดูนะครับเผื่อใครเข้ามาดูก็อาจจะได้ สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ตามภาษาผมนะครับก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ